Enjoy ครับ สวัสดีค่ะ ห่างหายจากการทำกระเป๋าไปหลายคลิปเลย วันนี้เราจะกลับมาทำกระเป๋าแผ่นเฟรมกันค่ะ กระเป๋าแผ่นเฟรมในวันนี้ก็จะเป็นลายดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการทำกันก่อนค่ะ แผ่นเฟรมที่จะใช้ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นแผ่นเฟรมขนาดใหญ่นะคะ รูกว้าง ห้า มิลค่ะ ตัวนี้เลย ส่วนขนาดตัดตามนี้เลยนะคะ ด้านนี้จะใช้จำนวน ยี่สิบห้า ช่องค่ะ ส่วนด้านนี้เราจะใช้ทั้งหมด เจ็ดสิบ ช่องค่ะ แผ่นนี้จะเป็นส่วนของตัวกระเป๋านะคะ เรามาดูแผ่นของข้างกระเป๋ากันบ้างค่ะ ด้านกว้างนะคะ เราจะใช้ เจ็ด ช่องค่ะ ส่วนด้านยาวเราจะใช้ทั้งหมด สิบเก้า ช่องค่ะ ส่วนไหมที่ใช้ก็จะเป็นไหมคัตตอนซอฟต์นะคะ จำไม่ได้ว่าเป็นเบอร์อะไร เดี๋ยวเราจะขึ้นโค้ดของสินค้าไว้ให้ด้านล่างนะคะ ตัวนี้หาซื้อได้ตามร้านเย็บปักถักร้อยทั่วไปเลยค่ะ ที่คิดไว้ตอนแรกเลย เราเห็นแผ่นเฟรมของเรามันมีรูขนาดใหญ่นะคะ เราเลยซื้อไหมเส้นใหญ่มา พอเอามาร้อยเข้าจริงๆ ปรากฏว่าไหมมันแน่นเกินไปนะคะ เราเลยแยกไหมเป็นเส้นแบบนี้นะคะ เพื่อจะร้อยเป็นเส้นเดี่ยวค่ะ ในการแบ่งไหมหรือวิธีร้อยเดี๋ยวเราจะไปบอกในขั้นตอนการทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เหลืออย่างอื่นกันก่อนดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆก็จะมีไข่มุกนะคะ ตัวนี้เลือกใช้เป็นสีขาวขนาด หก มิลค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวล็อกกระเป๋านะคะ อ้อลืมบอกไปเลยเราจะเจาะแผ่นเฟรมนะคะ เพื่อใส่ตัวล็อกกระเป๋าด้วย ช่องที่เราจะใส่ตัวล็อกกระเป๋านะคะ เราจะเจาะ สามคูณเจ็ด ค่ะ วัดจากข้างล่างนะคะ ไปสองช่องค่ะ แล้วเราก็จะเจาะช่องที่สามค่ะ แล้วเราก็วัดจากด้านนี้จนถึงตรงนี้นะคะ จำนวน เก้า ช่องค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะมีโซ่สำหรับคล้องกระเป๋านะคะ ตัวนี้เราก็เป็นห่วงรูปตัวดีค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะดึงไหมออกมาก่อน ดึงให้ยาวๆเลยนะคะ ให้เหมาะสำหรับที่เราร้อยเส้นคู่แล้วเราถนัดอะค่ะ ไม่ทำให้ด้ายพันกันเวลาเราร้อยนะ แล้วเราก็จะแยกไหมออกจากกัน ไหมของเราจะแยกได้สามเส้นแบบนี้นะคะ เราจะแยกเป็นเส้นใครเส้นมันเลย นี่นะคะ พอแยกเป็นเส้นเดี่ยวได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะร้อยเข้าเข็มกันค่ะ ร้อยเป็นเส้นคู่นะคะ เรามาเริ่มร้อยแผ่นเฟรมกันค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะร้อยในส่วนของดอกนี้กันก่อนนะคะ ดอกกลมๆตรงนี้ ให้นับแบบนี้นะคะ นับไปสี่ช่องค่ะ ช่องที่สี่จะเป็นจุดกึ่งกลางของดอกไม้เรานะคะ ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านข้างเลยค่ะ พอเราได้ช่องกึ่งกลางแล้วนะคะ ให้เราเถิบเข็มไปทางขวามือหนึ่งช่องค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็ร้อยลงค่ะ เราก็เหลือปลาย สองถึงสาม เซนนะคะ เพื่อเอาไว้เก็บปลายค่ะ เอานิ้วโป้งหนีบปลายด้ายไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ร้อยขึ้นในช่องที่สามของแถวล่างค่ะ แล้วก็ร้อยลงในรูที่สี่นะคะ ที่เราบอกว่าจะเป็นแกนกลางของดอกไม้ค่ะ ต่อเลยนะคะ ร้อยขึ้นในแถวที่สี่ของช่องล่างค่ะ ให้ตรงกับแกนกลางเลยนะคะ แล้วก็ร้อยลงข้างบนค่ะ เสร็จแล้วก็ร้อยขึ้นในช่องถัดมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ร้อยเฉียงเข้าช่องที่สี่เหมือนเดิมค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะของกลีบดอกไม้ค่ะ แถวต่อมานะคะ ให้เรากระเถิบมาหนึ่งคอลัมน์แบบนี้ค่ะ เราจะร้อยขึ้นในช่องที่สองแบบนี้นะคะ แล้วก็ร้อยลงในช่องที่สี่เหมือนเดิมค่ะ สังเกตว่าการร้อยทุกๆครั้งนะคะ เราจะจบที่ช่องที่สี่ กลีบดอกไม้อันต่อไปเราก็จะกระเถิบมาอีกหนึ่งคอลัมน์แบบนี้นะคะ แล้วก็ร้อยขึ้นในช่องสามของคอลัมน์นี้ค่ะ แล้วก็ร้อยลงในจุดกึ่งกลางเหมือนเดิมค่ะ ร้อยอีกสองครั้งนะคะ ให้ช่องตรงกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ กลีบที่เราจะร้อยก็จะตรงกับคอลัมน์นี้ค่ะ ก็จะเฉียงขึ้นมาจากกลีบเดิมแบบนี้นะคะ กลีบถัดไปเราก็จะร้อยตรงกับสามกลีบล่างแบบนี้เลยค่ะ กลีบต่อไปเราก็จะร้อยคอลัมน์ที่สองนะคะ ช่องก็จะเยื้องลงมาแบบนี้ค่ะ ต่อไปร้อยในคอลัมน์ที่หนึ่ง ช่องก็เยื้องลงมาตรงนี้ค่ะ แล้วก็ร้อยในคอลัมน์เดียวกันให้ช่องตรงกันอีกสองครั้งค่ะ แล้วก็ร้อยเยื้องลงช่องล่างในคอลัมน์ที่สองแบบนี้นะคะ เป็นการปิดดอกจบค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ดอกไม้ดอกแรกของกระเป๋าเรากันแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มดอกที่สองนะคะ ให้เราร้อยขึ้นในช่องที่ห้าของคอลัมน์ที่เจ็ดแบบนี้นะคะ ดอกมันก็จะชนกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็นับไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ช่องที่สี่ก็จะเป็นแกนกลางของดอกถัดไปของเราค่ะ ร้อยวิธีเดิมไปเรื่อยๆนะคะ ให้เต็มดอกเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาเข็มทาบแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นไกด์บอกว่าช่องต่อไปเราจะร้อยช่องไหนค่ะ นี่นะคะ เสร็จดอกที่สองแล้วเราก็จะได้ดอกไม้เรียงติดกันแบบนี้ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมัดปมนะคะ เพราะว่าด้ายเราสั้นแล้ว ทำการสอดเข้าไปในกลีบใดกลีบหนึ่งของดอกนะคะ ก็ได้ แล้วก็ม้วนปมแบบนี้ค่ะ ถ้ากลัวไม่แน่นก็มัดสักสองครั้งก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะร้อยเรียงแบบดอกชนดอกไปแบบนี้นะคะ จนกว่าจะเต็มแผ่นทั้ง เจ็ดสิบ ช่องของเราเลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปร้อยให้เต็มแผ่นก่อนนะคะ แล้วเรามาเติมช่องว่างที่เหลือกันค่ะ นี่นะคะ พอร้อยจนเต็มแผ่นแล้วหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนช่องที่เราจะใส่ตัวล็อกกระเป๋านะคะ เราก็ร้อยวนตรงแกนรอบนอกหมดแล้วค่ะ ร้อยวนธรรมดาเลยนะคะ ถ้าใครงงว่าร้อยวนยังไงในการเก็บขอบ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ในการเก็บขอบเก็บยังไง เรามาเริ่มร้อยตรงช่องว่างกันนะคะ การร้อยก็จะร้อยคล้ายๆกันเลย นี่นะคะ จะเริ่มจากมุมนี้เลย เริ่มร้อยลงจากช่องข้างๆของรูที่จะเป็นแกนกลางนะคะ เพื่อเหลือปลายไว้เก็บได้ค่ะ แล้วก็ร้อยขึ้นในช่องของแกนกลางค่ะ แล้วก็นับขึ้นไปสามช่องนะคะ แล้วร้อยลงค่ะ สังเกตว่ามันจะตรงกลางกับดอกไม้ที่ร้อยไว้เลยค่ะ กลับขึ้นมาที่จุดกึ่งกลางอีกครั้งนะคะ ช่องต่อๆไปเราจะร้อยให้เป็นแนวเฉียงลงมานะคะ แบบนี้เลยค่ะ พอถึงเส้นนี้นะคะ เราก็ทำการแหวกใหม่นิดนึงค่ะ ให้เราเห็นช่องด้านในนะคะ แล้วเราก็ร้อยลงไปเลยค่ะ พอถึงเส้นที่เป็นแนวนอนนะคะ เราก็จะร้อยนับไปสามช่องเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะคะ ให้เราจำไว้ว่าเราจะร้อยสามช่องค่ะ ต่อไปเราก็จะร้อยดอกนี้ต่อนะคะ ขึ้นที่รูกลางเหมือนเดิมเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ร้อยต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขอไปร้อยต่อให้เต็มแผ่นก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาแต่งมุกให้กระเป๋ากันค่ะ นี่นะคะ แล้วในตอนนี้เราก็ร้อยเต็มแผ่นหมดแล้ว ทั้งแผ่นตัวกระเป๋าแล้วก็แผ่นด้านข้างสองแผ่นนี้นะคะ เราก็ร้อยหมดแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ห่วงรูปตัวดีให้ข้างกระเป๋ากันค่ะ นี่นะคะ เราจะใส่ห่วงลงไปในลักษณะแบบนี้นะคะ ตารางของแผ่นเฟรมอันที่สองมันก็ตรงกับแกนของห่วงตัวดีพอดีเลยค่ะ เริ่มร้อยกันนะคะ เราจะวางห่วงตัวดีให้ตรงกับตรงกลางของแผ่นเฟรมมากที่สุดค่ะ เริ่มร้อยขึ้นในช่องขวาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เหลือชายไว้ สองถึงสาม เส้นค่ะ แล้วก็ร้อยลงในช่องของข้างล่างนะคะ มันจะรัดแกนของแผ่นเฟรมเข้ากับห่วงตัวดีพอดีเลยค่ะ ร้อยซ้ำสักสองรอบนะคะ พอร้อยซ้ำเสร็จเราก็ขึ้นช่องถัดไปค่ะ ส่วนไหมที่เราเหลือไว้ สองถึงสาม เซนตอนแรกมันก็จะถูกร้อยเข้าไปด้วยกันตอนที่เราร้อยเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ พอร้อยเสร็จเราก็พลิกด้านหลัง แล้วก็มัดปมตัดเชือกให้เรียบร้อยเป็นอันเสร็จค่ะ อย่าลืมทำทั้งสองอันเลยนะคะ ต่อไปเรามาติดมุกกันค่ะ ให้เหมือนกับว่ามุกเป็นเกสรดอกไม้นะคะ ใช้ไหมแยกเส้นเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่รอบนี้เราจะใช้แค่เส้นเดียวค่ะ แล้วก็เปลี่ยนตัวเข็มเป็นเข็มสำหรับร้อยลูกปัดค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เราจะร้อยขึ้นในช่องกลางของตัวเกสรค่ะ แบบนี้นะคะ ร้อยขึ้นมาเลยเหมือนเดิมนะคะ เหลือชายไว้ รอบนี้เหลือยาวหน่อยสำหรับให้มัดได้นะคะ แล้วก็ร้อยลูกปัดลงไปหนึ่งเม็ดค่ะ เสร็จแล้วก็ร้อยลงรูเดิมเลยค่ะ พยายามร้อยให้ติดกับไหมที่ร้อยไว้นะคะ แล้วก็พลิกด้านหลัง แล้วก็ทำการมัดปมค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดด้านสั้นทิ้งไปนะคะ ทีนี้เราก็ร้อยขึ้นรูเดิมเหมือนเดิมค่ะ แต่พยายามอย่าให้ร้อยโดนปมข้างล่างนะคะ เดี๋ยวมันจะติดขึ้นมาด้วยค่ะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเห็นรูกลางใช่ไหมคะ เราก็ร้อยลงเลยค่ะ จะเป็นรูระหว่างดอกนะคะ ร้อยลงในรูนั้นเลยค่ะ แล้วก็ร้อยขึ้นในช่องกลางของเกสรดอกถัดไปค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เพิ่มลูกปัดแล้วก็ร้อยลงในรูเดิมค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้เรื่อยๆต่อไปจนเต็มแผ่นเลยค่ะ เราจะร้อยเฉพาะดอกที่เต็มรูปเท่านั้นนะคะ ดอกที่มีอยู่ครึ่งดอกเราจะไม่ร้อยค่ะ นี่นะคะ และตอนนี้เราก็ติดลูกปัดให้กระเป๋าเราครบทุกดอกแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาประกอบกระเป๋ากันนะคะ กระเป๋าเราก็จะออกมาเป็นทรงแบบนี้นะคะ ถ้าประกอบเสร็จแล้ว ในการประกอบกระเป๋าเราก็จะใช้ไหมตัวเดิมค่ะ แต่เราจะใช้เต็มเส้นเลยค่ะ เราจะไม่แบ่งเส้นแล้วนะคะ ร้อยเป็นเส้นเดี่ยวนะคะ มาเริ่มร้อยกันเลยค่ะ ให้เราหันหัวด้านที่เราไม่ได้เจาะรูนะคะ เข้ามาทางตัว แล้วก็ด้านที่มีห่วงนะคะ เข้าหาตัวเหมือนกันค่ะ แล้วก็จับสองแผ่นคู่กันแบบนี้ แล้วก็ร้อยขึ้นในช่องแรกของตัวข้างกระเป๋าค่ะ แบบนี้นะคะ เหลือชายไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ร้อยลงในแผ่นของตัวกระเป๋าค่ะ เส้นข้างหลังเราก็จะเอาแนบไปกับข้างหลังเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ร้อยขึ้นในช่องถัดไปของแผ่นข้างค่ะ แล้วก็ร้อยลงในช่องที่สองของแผ่นตัวกระเป๋าค่ะ ร้อยแบบไล่ช่องลงไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนสุดปลายของตัวข้างกระเป๋าเลยค่ะ อันนี้เราก็ร้อยจนถึงสุดปลายของแผ่นด้านข้างแล้ว แต่อันนี้เราไปแก้มานะคะ เราร้อยซ้ำลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เท่ากับว่าหนึ่งช่องร้อยสองครั้งค่ะ เพราะเราคิดว่าเมื่อกี้มันห่างเกินไป เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ ให้เราโค้งตัวแผ่นกระเป๋านะคะ ให้รับกับตัวแผ่นข้างแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้เข็มแทงเข้าไปในรูของแผ่นเฟรมนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้สองแผ่นติดกันแบบนี้นะคะ จัดระเบียบให้เส้นไหมพรมของเราเล็กน้อยนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็แทงเข็มเหมือนเดิมนะคะ ในรูถัดไปค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าร้อยครั้งเดียวไหมมันจะดูห่างทำให้กระเป๋าเราไม่สวยนะคะ เราจึงร้อยสองครั้งในหนึ่งรูค่ะ แบบนี้ค่ะ ไหมก็จะชิดกันแบบนี้ พอร้อยสองครั้งเสร็จเราถึงจะเปลี่ยนรูร้อยนะคะ เราจะใช้วิธีร้อยวิธีนี้นะคะ ประกอบกระเป๋าให้เสร็จทั้งใบเลยค่ะ รวมถึงการเก็บขอบด้วยนะคะ เป็นวิธีเดียวกันเลยค่ะ ขอบตรงกระดุมล็อกกระเป๋านะคะ ก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็ประกอบแล้วก็เก็บขอบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ กระเป๋าใบนี้ใช้เวลานานมากตั้งแต่ทำคลิปกระเป๋ามากระเป๋าใบเนี้ยใช้เวลานานที่สุดเลยค่ะทุกคน เอาละค่ะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ตัวล็อกกระเป๋ากันนะคะ นี่นะคะ ตัวล็อกกระเป๋าด้านบนก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นน็อตแบบนี้ให้เราไขออกค่ะ เดี๋ยวเราไขกันก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะแยกออกมาเป็นสองชิ้นแบบนี้ค่ะ ให้เราเอาด้านสวยนะคะ ขึ้นข้างบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาด้านที่เป็นแผ่นข้างหลังนะคะ ประกบลงไปแบบนี้ แล้วก็ไขน็อตปิดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็วางทาบหาจุดที่เราจะติดตัวล่างนะคะ นี่นะคะ เราคิดว่าน่าจะเหมาะกับจุดบริเวณตรงนี้นะคะ ไม่มีมุกพอดีเลยตัวข้างล่างนะคะ มันจะมีขานะคะ ให้เราเอาขาแทงเข้าไปในแผ่นเฟรมของเราเลยค่ะ แล้วก็ทำการล็อกข้างหลังให้เรียบร้อยนะคะ มันก็จะแน่นพอดีเลยค่ะ ตัวนี้ที่ร้านเรามีขายนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปตรงลิงก์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ให้นะคะนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ลองปิดฝาล็อกดูค่ะ ว่ามันโอเคไหม ถ้าไม่โอเคเราก็ขยับจุดได้ค่ะ แต่เราคิดว่ามันน่าจะโอเคแล้วนะ นี่ล็อกได้พอดีเลย ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่โซ่กระเป๋าของเราเข้ากับห่วงตัวดีของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่ารายละเอียดขั้นตอนการทำมันเยอะแล้วก็จุกจิกมากเลย ใช้เวลาการทำก็นานนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นไทม์ไลน์เป็นนาฬิกาบอกไว้ค่ะว่าขั้นตอนนี้อยู่ที่นาทีที่เท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆไม่ทันตรงไหนสามารถกดย้อนไปดูได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ EnjoyCraft ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ